บ่ได้ดอกพี่น้อง หล่อนเข้าสู่ภาวะธรรมชาติแล้วค่ะ ก็ไปตามกาลเวลา เพราะว่าหล่อนแก่แล้ว หล่อนจะมาเหมือนเดิมไม่ได้ โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้จ้ะพี่น้อง มาที่เดิม มันก็เปื่อยคือกันจ้ะ โอ้ยได้ในทน นี่ ดอกใหญ่ๆงามๆ สองดอกนี่จ้ะ แข็งอยู่บ่ ขาเป็นแข็งอยู่ได้พี่น้อง เป็นตาได้อยู่ แต่ว่า เออ แถวนี้เพิ่นดอกแข็งอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าหันเปื่อยคือกันจ้ะ เรามาไม่ทันเนาะ เก็บเอาพ่อให้เพิ่นได้ไปใส่แกงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง เก็บ เจ้าของบ่กินดอกค่ะ อิ่มแล้ว <coughs> โอ้ย ขออภัยจ้ะ มาแต่เช้า ตากน้ำหมอกน้ำฝนเนาะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า อืม โอ้ย โอ้ย ยุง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  กัดข้าพเจ้าไปทำไมนี่ โอ้ยพี่น้อง มันซ้อนไหม สวยอยู่เนาะ แต่ว่า แก่แล้ว <coughs> ช้ำน้ำ โอ้ย จะเป็นเพิ่นไอ ไอเลิฟยู จ้ะ โอ้ย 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 ยุงก็ได้ หุ่มข้าพเจ้าเป็นหุ่มหุ่มอยู่ ตี อันนิ้วโผล่ออกนอกถุงมือหนนะ เพิ่นก็มากัดเอา ตบในจักบาท <laughs> ตบยุงด้วยค่ะ <laughs> บ่ได้ตบคน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกใส่เมื่อคืนนี่พอดีอยู่เด้อจ้ะ ดอกเพิ่นความงามเนาะค่ะ ดอกความสวยเลยเนี่ย เกือบซ้ำเห็ดเมืองนอกคนได้จ้ะนี่ แต่ฝนมาตกกันตีเมื่อคืนตกแห้งเป็นตะไน ตกบ่ลืมหูลืมตาล่ะก็คิดว่าเนาะ จ้ะ ก็อดสา สู้รบกับยุงพี่น้องเอ้ย อืม เป็นแถวเป็นแนวอยู่เด้จ้า อืม หยุมบ่ได้เด้อพี่น้องขี้ดินหลาย โอ้ยเจ้าก็ช้ำน้ำเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยแต่เสียดายไอ้ม่วนเพิ่นพุ่นแตกสะอยู่พุ่น เสียดายเด้ เสียดายเด้มาอีกแล้วจ้าเพลงนี้ โอ้ย อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณยุ่งกินนาข้าพเจ้าโอ้ยพาปิดอีกก่อน ตายตาย อาจสิบ่ได้พากเด้อพี่น้องพามันปิดปาก โอ้ย อยู่ในใหม่เจ้าก็ ไปสู้เกิดอยู่เนาะจ้ะ โอ้ยน่าดี เจ้าสิเกิดแจ้งแจ้งแน่กะบ่ <laughs> ขาเพิ่น ขาเพิ่นก็เปื้อนขี้ดินเบิดพี่น้องโอ้ยบ่เอาดอกมันล้างยาก โอ้ย เป็นเวรเป็นกรรมน้ำยุงนี่เด้ จะแม่นเพิ่นเนาะ เปล่าเก็บเอาพี่น้องเอ้ย ผู้ขากระสูน้ำยุงบ่ไหว บ่แม่นว่ากัดธรรมดาเลยค่ะ เป็นหุ่มๆอยู่ ยังยางยังยางอะนะ โอ้ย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  มือพ้นถุงมือเพิ่นก็เห็นจัง มันเป็นจะคล้องมือหน่อยแล้วก็ยังเลี้ยวเห็นอยู่เนาะยุงก็ได้ ยุงเพิ่นก็โตหน่อยแล้วตาหน่อยเพิ่นก็เล่งเห็นอันใหญ่กว่านี่แล้วเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยยะ โอ้ยกันเป็นฝนบ่ตกใส่เนาะพี่น้อง ดอกเพิ่นความงามเด้อจะบ่แตก แต่อันนี้ฝนตกใส่หลายเพิ่นก็แตกเบิดจ้ะพี่น้องจ้า ไปล้างจักสิเหลือหรือบ่ รักษาเก็บไปให้เพิ่น เพิ่นอยากกิน โอ้ย ทำเพื่อคนอื่น แล้วเราก็เป็นสุข สุขใจที่ได้ให้ บ่ได้หยังก็สร้างเถอะพี่น้อง ว่าแต่เพิ่นเห็นความดีของเฮาก็พอใจแล้วจ้ะ ว่าเฮาทำดี ถ้าไผบ่เห็นแล้วก็แล้วบ่เป็นหยัง ตามใจ ความดีที่เคยทำมาไม่เคยที่จะหวังผลตอบแทนดอกจ้ะพี่น้อง ทำดีก็คือเราได้ดีที่ใจเราเนาะ คนอื่นบ่ให้เฮา ก็บ่เป็นหยังจ้ะ แต่บางที เราคิดว่าเราทำดีแล้ว คนอื่นก็มองว่าไม่ดีก็เป็นได้จ้ะต่างคนต่างความคิดเนาะพี่น้องก็อย่าว่ากัน บางที่ เก็บเห็ดคือกันอยากให้มันดีอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง แต่เพิ่นก็บ่ได้ดี <laughs> ก็อย่าเพิ่งด่ากันเด้อจ้ะ ขออภัยไว้ณที่นี้ เก็บมาหลายปีก็คือเก่าเพราะว่าคนผู้เก่าจ้ะพี่น้อง ขาดตกบกพร่องผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องจ้า ก็พยายามทำดีที่สุดเนาะ พยายามจะไม่ให้กล้องสั่นกล้องสาย เพิ่นก็ยังสายอยู่เหมือนเก่าจ้ะพี่น้อง ความเผลอตูมันเป็นลักษณะนิสัยของคนนำจ้ะพี่น้องผู้โบไปเวมั้ง <laughs> เดี๋ยวก็งวกไปเดี๋ยวก็งวกมาเฮาก็หวาดระแวงเนาะเวลาเข้าป่าได้ยินเสียงหยังเฮาก็ วกเวกวกเวก มันก็เลยเป็นนิสัยติดโตบ่ จ้ะพี่น้อง โอ้ย ยุงยุงยุงก็ติดโตคือกันจ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยหล่อนก็เปื่อยไปหมดแล้วจ้ะพี่น้อง เปื่อยอะเนาะไอ้แงะอยู่นี่จ้ะ เก็บไม่ได้เลย ดอกหน่อยๆเพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็เปื่อยเบิด โอ้ยเก็บบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้อง เพิ่นขอลาเฮาแล้วไปสู่ภพใหม่แล้วเพิ่นว่า ปีหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะเพิ่นสิว่า ขอให้เกิดขึ้นมาอีหลีเถอะปีหน้า ยันตะมิดจัด โอ้ย โอ้ย เพิ่นล่าโล่งหมดแล้วพี่น้อง เฮ็ดก็ได้ คือฝน เอาะเนาะไปกับสายฝนแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ย เพิ่นดอกน้อยนะเพิ่นบ่ดอกใหญ่เนาะจ้ะแถวนี้ เนี่ย เพิ่นก็เลยเปื่อยไว้จ้ะ โอ้ย ก็ได้ดอกจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่น หลายอยู่เด้ แต่ว่าทรงเพิ่นเปื่อยหมดเนาะจ้ะ เปื่อยหมดเปื่อยหมด จ้ะมันเอาไม่ได้มันเปื่อยจ้ะพี่น้อง ขออภัยขออภัยเด้อ จ้า โอ้ย ขอโทษขออภัย เอาไม่ได้จริงๆพี่น้องจ้า มันเปื่อยหมดแล้วโอ้ยจับดอกซื่อๆก็ยุ่ยขึ้นมาจ้ะพี่น้อง บ่ธรรมดา รุดเองเลยจ้ะ ได้แค่นี้เลยจ้ะ สามดอกเอ้าเนาะ อืม เปื่อยหมดแล้วจ้ะ เปื่อยหมดแล้วหมดแล้ว อืม โอ้ยหนามเพิ่นก็มาซ่อนอยู่ในหนามเนาะจ้ะ ดอกใหญ่ๆเพิ่นนี่ ใบไม้กระบัง เดี๋ยวบ่เห็นเลยจ้ะ กาเพิ่นก็ใหญ่เติบอยู่จ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ ดอกเดียวในปัตตภีนี่มั้ง ข้างในเดี๋ยวนะหนาม โอ้ยหนาม หนามกับน้ำหมากเล็บแมวด้วยจ้ะ <laughs> มันเป็นน้ำธรรมดา เกาะเจ้า อยู่ ดึงบ่ให้ไปใส่เลยจ้ะน้ำหมากเล็บแมวนี่จ้ะ เป็นเป็นน้ำที่เกาะ แล้วก็คูดเนื้อของเฮาไปจ้ะ เราก็ต้องระวังเด้อโอ้ย ขึ้นกระปวดกระเมื่อย มีข้างไหนอีกไหมจ๊ะ ข้างในก็เปื่อยหมดแล้วพี่น้องป่า หกเติบ โอ้ย เปื่อยเลยจ้า โอ้ย ย่านงูกับปานนันเด้อพี่น้อง พาพี่น้องเลาะดงพุ่งพี่ ป่าใดหกหกงูเพิ่นก็ไปซ่อนแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าฝนตก ฝนก็ตก งูเพิ่นก็หาที่ซุกซ่อนเนาะ เพราะฉะนั้นไอ้ที่รกๆเราก็อย่าไป เข้าป่าอย่าถามหางูว่าซาน พ่ออีหลีซะละ ไปก็สิได้แล่นแล้ว จ้าพี่น้องก็ได้ซ้ำนี่ละจ้ะเห็ดมันปูของเฮาพ่อให้เพิ่นได้ใส่แกงหน่อไม้เนาะจ้ะ ไม่เยอะจ้ะหมดแล้วค่ะหน้านี้หมดแล้วจ้ะ บ่มีอีกแล้วจ้ะเห็ดมันปูสำหรับฤดูนี้เนาะจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมเด้อจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ